นี่คือขนม ของที่คนอิตาเลียนเขาทานกันนะชื่อปาเนตโตเน่นะฮะ จะทานในช่วงเทศกาลสำคัญสำคัญ อย่างเช่นเทศกาลเปี่ยมสุข ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ นี่เป็นไซส์ M นะครับ นี่ครับไซส์ M นี่ใหญ่ขนาดนี้ครับนะครับ ลองคิดดูไซส์ L จะขนาดไหน นะนี่ ชิมเลยครับ อืม อืม เหมือนขนมปังนะ มันคือขนมปังเลยอ่ะ มีเกล็ด อืม รสชาติดีนะฮะอืม ใช้ได้เลย อืม ทานกับกาแฟร้อนๆนะฮะ จากนี่ฮะ ออรันเตนนะ นี่คือนี่คือปาตังโกนะครับปาตังโกปาตังโกแมคโดนัลล์แมคโดนัลล์ปาตังโก นี่คือ ชีสเบอร์เกอร์อันนี้พาย
งานบัญชีเมื่อไหร่นะ ยี่สิบเก้ามกราคมยี่สิบเก้าเหรอ
นี่ครับอาหารเช้าครับอาหารเช้า สายไหมครับโรตีสายไหมแป้งสองชั้นครับ นี่ครับ นี่ครับโรตีสายไหมจากร้านอัปดีนประนอมแสงอรุณร้านต้นต้นตำรับนะฮะ อยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลอยุธยา พร้อมรับทานแล้วครับ นี่นะครับแป้งสองชั้น นะครับ อืม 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 วันนี้เรามีกระเทียมนะครับ แล้วก็มีพริกจินดาแบบ ลูกโดดนะ เรื่องของเรื่องพริกขี้หนูสวนหมด สองอย่างเนี่ย จะเคียงกับอะไร ต้องติดตามครับ และยังมี นี่ครับ ของที่เคียงคู่กัน และนี่คือ น้ำจิ้มที่เผ็ดเปรี้ยวมาตัก ครับ นี่คือมื้อเที่ยงของผมนะครับ เป็น เหมือนกับของฝากนะครับ สำหรับรายการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ เป็นขาหมูจาก ตลาดพลูฮะ ถ้าดูเนี่ยนะฮะ จะนี่คือการอุ่นครั้งที่สองนะฮะ <coughs> ที่ชอบเพราะว่า เป็นขาหมูที่ที่ไม่ใช่ สำเร็จรูปเหมือนอย่างที่เรากินโดยทั่วไปจะงับไปแล้วก็จะอุ่นเปื่อยเลย อันนี้จะ งับไปแล้วจะหยุ่นหยุ่นยื้อฟัน นะครับ และรสชาติจะไม่มี แบบ อ่อนๆนะฮะ ชอบมากนะฮะ แม่ฮะ นี่คือ อีกหนึ่งของโปรดของผม นะฮะ ขาหมูจากตลาดพลูครับ อืมครับ นี่คือคากินะฮะ เนี่ยต้องต้องอย่างนี้ฮะเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ยังไม่ถึงกับเปื่อยนะฮะ แล้วก็กำลังจะงับไปก็หนึบหนับนะฮะ อร่อย นะฮะ นี่คือการอุ่นครั้งที่สอง ก็แสดงว่าตอนมาจากร้านเนี่ย ก็เหมือนกับพึ่งพึ่งจะเข้าที่เข้าทางในรอบที่หนึ่งนะฮะ พริกน้ำส้มราดครับ แล้วก็ชิม อย่างนี้เลย
ไข่มาให้
นะฮะ อืม อืม สุดยอด อย่างที่เรียนฮะ หนังหมูเนื้อเอ็นเลยก็ยังหนึบหนึบอยู่ไม่ถึงกับเปื่อย เหมือนร้านทั่วไป อร่อยฮะ อีกมิติหนึ่งของขาหมูฮะ เที่ยงนี้นะครับเป็น บะหมี่นะครับ แล้วก็ ราดหน้า ไก่นะครับ ที่ศูนย์เขาเรียกนะศูนย์ราชการทหารนะครับ ทหารบก นะครับ นะครับนี่คือจานเด็ดจานโปรดยอดนิยมตลอดกาลผมและที่สำคัญที่สุดต้องมีนี่ครับ เคียงและนี่ครับโอ้โหสุดยอด นี่เขาเรียกครบสูตรนะฮะร้อนๆนะฮะ แค่นี้ก็ สุกละ ได้เวลาชิมครับนี่ครับร้อน ร้อนร้อนๆครับ อื้อหือ อื้อหือ ลงตัวเป๊ะ มื้อเที่ยงครับมื้อเที่ยงวันนี้เป็น เส้นหมี่ผัดกระเฉดหอมกลิ่นมาเลย เส้นหมี่ผัดกระเฉดกุ้งสดจากร้านเจนาคิทเช่น ที่ตลาดสามย่านนะฮะใช้บริการแอปของโรบินฮูดเขา อีกจานหนึ่งเป็น เส้นหมี่เหมือนกันผัดผักกระเฉดเหมือนกันแต่เป็นก้ามปูแดงนะก็จากร้านเจนาซีฟู้ดความเผ็ดอยู่ที่ ระดับปกติตามมาตรฐานของเขานะฮะ หอมหอมทั้งคู่เดี๋ยวมาชิมกันครับ นี่คืออีกหนึ่ง เมนูจานเด็ดของ เจนาคิทเช่นครับ ชิมนะครับ นี่คือส่วนของ นะครับ เรียกก้ามปูแดง เส้นหมี่ผัดกระเฉด อืม อืม ผัดผักกระเฉดเนี่ย หาอร่อยยากนะฮะ มันใช้ได้ เคี้ยวเข้าไปถึงปั๊บรสชาติความจัดจ้านนำมาเลย นะฮะแล้วก็ไม่แห้ง จะบอกไม่แห้งก็ไม่ได้บอกแห้งแห้งกำลังดีแล้วกัน อันนี้เป็นเส้นหมี่ผัดกระเฉด ผมรับทานแค่นี้ก็ทานได้แล้วนะรู้สึกอร่อย อืมครับชิมนะฮะ อืม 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 รสชาติเนี่ย เข้าไปอยู่ในผักผักกระเฉดเส้นอยู่ในเส้นหมี่เรียบร้อย อืมอร่อย เจอนาคิทเช่นครับ เช้านี้มีแกงจืดนะครับ เป็น เขาเรียกอะไรต้มเลือดหมูนะจากร้านในซุยนะครับที่ ในซุยต้มเลือดหมูจากนครสวรรค์นะครับโอ้รสชาติซุปก็ใช้ได้ถึงฮะ อืม ร้อนๆนะฮะ อืม ใช้ได้ใช้ได้รสชาติดี โอ้เยอะแยะของ นะครับของเพียบ จากนครสวรรค์ร้อนๆโอ้น้ำซุปใช้ได้นะฮะ แล้วก็มีนี่ครับขาหมู จากตลาดพลูร้านดังนะฮะ มีเขาให้มาสามขานี่ขาที่สามวันนี้ นะครับ enjoy ครับ enjoy ชิมครับชิมชิมอืม อืม อืม อืมยื้อฟันเหมือนเดิมฮะโคตรอร่อย นี่คืออีกมื้อหนึ่งกับปาเนตโตเน่นะครับ ก็เข้าไป search เพื่อจะรู้หาวิธีรับทานที่ถูกต้องก็บอกให้จี่ไฟ หอมขึ้นนิ่มขึ้นกว่าเก่า นะครับ นี่ครับนี่ครับนุ่มกว่าเก่านิ่มกว่าเก่าเลยนะครับชิมเลยครับนี่ยังร้อนๆเลยนะครับ อืม อืมอร่อยคุณไม่ต้องจิ้มอะไรเลย สุดยอด อืม อาหารเช้าครับ ในช่วง เทศกาลหยุดยาว เทศกาลเปี่ยมสุขของทุกๆคนครับ นี่คือ ลอดช่อง จากวัดเจษนะ พอวางปั๊บท่านจะรู้ทันทีแค่ ตักเนี่ยนะครับ อย่างเงี้ย กลิ่นก็จะโชยขึ้นมาเลยกลิ่นน้ำตาลโตนดนะฮะโชยขึ้นมานะครับความเข้มข้นนี่คือความเหตุผลที่ทำให้ ลอดช่องวัดเจษนี่ อยู่หัวแถว ระดับยอดนิยมตลอดกาลโอ้ กลิ่นตีขึ้นมาหอมชื่นใจ อืม บางท่านจะรู้สึกหวานเกินไปก็เติมน้ำไดลูทไปหน่อย นะครับตามชอบครับ